ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่หนึ่งร้อยเก้าการหลอมสร้างโอสถระดับเจ็ดเป็นงานที่ซับซ้อนอย่างยิ่งอีกทั้งโอสถโพอัคนียังจัดอยู่ในระดับเจ็ดชั้นสูงการหลอมสร้างจึงยุ่งยากเอาการ ตอนนี้เหนือแท่นศิลาเปลวเพลิงสีเงินกับลุกโชติช่วงอยู่ภายในเตากันภายในนั้นยังมีเสียงคำรามออกมาเป็นระยะระยะอุณหภูมิร้อนจัดทำให้ขั้วอากาศเกิดอาการสั่นไหวเล็กน้อย สมุนไพรมากมายตอนนี้ลอยอยู่เหนือเตากันหลังจากการตวัดมือเพียงครั้งเดียวของถังเจิ้นทำให้สมุนไพรเหล่านั้นตกสู่เตากันและถูกเปลวเพลิงวิสูตรเก้ามังกรเขมือบในคำเดียวมิอาจไม่กล่าวว่าการใช้เปลวเพลิงวิสูตรเก้ามังกรในการหลอมสร้างโอสถนั้นสะดวกราบรื่นเป็นอย่างมากมังกรทั้งเก้าตัวนี้ก็เหมือนกับเตากันขนาดเล็กที่คอยหลอมสกัดสมุนไพรมากมายได้อย่างหมดจดไร้ที่ติแน่นอนสำหรับเซียวเหยียนเนี่ยเขารู้ดีเป็นอย่างมากมังกรทั้งเก้าตัวนี้ถูกควบคุมโดยถังเจิ้นถังเจิ้นสามารถแบ่งสมาธิของตัวเองเป็นเก้าส่วนเพื่อไปควบคุมเตากันขนาดย่อยเหล่านี้ให้ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และการจะทำแบบนี้ได้ต้องรู้จักอุณหภูมิที่พอดิบพอดีและการควบคุมเปลวเพลิงให้อย่างสม่ำเสมอเซียวเหยียนคิดในใจว่าถ้าเกิดถังเจิ้นเป็นนักปรุงโอสถขึ้นมาจริงๆเขาจะต้องแตกฉานในศาสตร์ลับการปรุงโอสถได้ถึงระดับสูงอย่างแน่นอนสำหรับถังเจิ้นนั้นเซียวเหยียนทีแรกก็มองไม่ออกว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนแต่หลังจากใช้พลังจิตวิญญาณสัมผัสดูกลับรู้สึกว่าบุคคลผู้นี้เป็นบุคคลอันตรายและพลังฝีมือของเขาเองก็น่าจะยากลึกอย่างถึงแน่นอน ถังเจิ้นถึงแม้ว่าจะเป็นประมุขหุบเขาเปลวอัคคีแต่ตัวเขานั้นมีบุคลิกที่สุภาพอ่อนโยนเกรงใจปราศจากความเย่อหยิ่งถือดีในฐานะผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธไม่ทราบว่าเป็นเช่นนี้ตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเป็นการเสแสร้งแกล้งทำกันแน่แต่สำหรับเซียวเหยียนนั้นเขาพยายามจะตีตัวออกห่างจากคนผู้นี้ไม่อยากเข้าใกล้มากเกินไป สามารถเป็นประมุขภูเขาเปลวเพลิงอัคคีได้นั้นยอมต้องมีความสามารถระดับหนึ่งดังนั้นเซียวเหยียนจำเป็นจะต้องระวังเอาไว้ก่อนสำหรับการแบ่งงานหลอมสร้างโอสถนั้นเซียวเหยียนกับเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกแต่เนื่องจากประสบการณ์การหลอมสร้างโอสถที่สะสมมานานทำให้เซียวเหยียนทำได้อย่างราบรื่นและสบายและอีกอย่างหนึ่งงานของเขานั้นเป็นเพียงแค่การหลอมประสานตัวยาเท่านั้นด้วยพลังจิตวิญญาณของเซียวเหยียนแล้วมันจึงเป็นงานที่สบายมากและบวกกับว่าเพลิงวิสูตรเก้ามังกรไม่สามารถทำอันตรายต่อเซียวเหยียนที่มีเพลิงหฤทัยบัวแก้วคอยคุ้มครองได้แล้วงานนี้จึงกลายเป็นงานหมู่ๆในสายตาของเขาเหนือแท่นศิลาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเซียวเหยียนหรือปรมาจารย์ห่วงต่างไม่มีใครส่งเสียงออกมาแม้แต่นิดเดียว พวกเขาทั้งสองนั้นกำลังรวบรวมพลังจิตวิญญาณเพื่อเพ่งสมาธิอยู่ในเตากันตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดแม้เพียงอย่างเดียวภายในเตากันที่มีความร้อนแผ่กระจายออกมาตลอดเวลาภายในนั้นกลับมีดวงแสงสีเขียวเดี๋ยววูบเดี๋ยววาบในวงแสงนี้ก็คือจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนที่กำลังทำการหลอมประสานตัวยาของสมุนไพรให้เข้าด้วยกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยหลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏเสียงชีชีขึ้นมาภายในแสงสีเขียวหลังจากเลื่อนสายตาไปเราจะเห็นว่าตอนนี้ปรากฏเป็นของเหลวเหนียวข้นสีสันแพรวพราวขึ้นมาหยดหนึ่งกำลังเผยโฉมต่อหน้าทุกคนและกลิ่นที่หอมนั้นก็ฟุ้งตลบไปทั่วแค่การหลอมประสานขั้นแรกก็ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงแล้วการหลอมโอสถระดับเจ็ดนี้พิถีพิถันจริงๆ หลังการหลอมประสานตัวยาหลากชนิดจนกลายเป็นของเหลวสีสันแพรวพราวแล้วเซียวเหยียนเองก็ถอนหายใจออกมาแล้วทำการรวบรวมสมาธิอีกครั้งหนึ่งเขารู้นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นการหลอมสร้างโอสถระดับเจ็ดไม่ได้ง่ายอย่างนี้หลังจากรู้สึกได้ถึงความยุ่งยากในการหลอมสร้างโอสถระดับเจ็ดเซียวเหยียนก็ย้อนกลับไปในตอนที่ปรุงโอสถให้ชัยรินโชคดีที่ตอนนั้นเขาเข้าสู่สภาวะอัศจรรย์ในการปรุงโอสถไม่เช่นนั้นก็คงจะหลอมสร้างโอสถไม่สำเร็จอย่างแน่นอนและนึกดูแล้วเขาเองนั้นช่างเป็นคนที่โชคดีอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความสามารถของข้าตอนนี้หากหลอมสร้างอีกรอบอัตราความสำเร็จน่าจะสูงขึ้นมากและไม่ต้องฝากความหวังอันน้อยนิดไว้กับสภาวะอัศจรรย์พันลึกนั้นด้วยคิดถึงตรงนี้เซียวเหยียนเองก็รู้สึกปลาบปลื้มกับพัฒนาการของตัวเองที่มาได้ไกลถึงเพียงนี้ สหายน้อยเซียวเหยียนทำให้ผู้คนอัศจรรย์ใจโดยแท้ถึงกับหลอมประสานขั้นแรกเสร็จแล้วเสียงถันเจิ้นกล่าวขึ้นมาด้วยความแปลกใจไม่คิดว่าเซียวเหยียนจะทำงานของตัวเองได้เร็วถึงเพียงนี้ต่อให้เป็นปรมาจารย์ห่วงผู้ที่ได้รับเชิญมาจากหอคอยโอสถตอนนี้ยังไม่เสร็จขั้นตอนแรกเลย สำหรับท่าทีแปลกใจถังเจิ้นนั้นเซียวเหยียนกลับพูดว่า ประมุขถังสมุนไพรชุดที่สองหลอมสกัดเสร็จแล้วหรือไม่ฮ่าฮ่ารอเจ้าอยู่นานแล้วถังเจิ้นพูดแบบนั้นก็ทำการบังคับเปลวเพลิงวิสุทธิ์เก้ามังกรให้ทำการคายตัวยาออกมาตัวยาบางส่วนพุ่งทะยานไปทางจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนภายในเตากันการหลอมสร้างโอสถโพอัคนีแบ่งออกเป็นแปดส่วนตอนนี้เป็นแค่ส่วนที่สองแต่มีท่านทั้งสองช่วยเหลือคิดว่าตาความสำเร็จต้องสูงมากแน่ๆแปดส่วนเลยหรือพอได้ยินคำนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยตกตะลึงไปพักหนึ่งหลังจากนั้นก็รวบรวมสมาธิกลับมาทำการหลอมประสานตัวยาบริสุทธิ์ชุดที่สองทันทีหลังจากเสี่ยวเหยียนเริ่มทำการหลอมประสานตัวยาชุดที่สองแล้วปรมาจารย์ห่วงก็ลืมตาตื่นขึ้นมามองเสี่ยวเหยียนด้วยความตกใจ ในความเร็วของเสี่ยวเหยียนที่สามารถรุดหน้าไปไกลกว่าเขา เจ้าหนุ่มที่ชื่อเหยียนเสี่ยวคนนี้คงเป็นนักปรุงโอสถระดับเจ็ดเช่นกัน เฮ้ย พอสวรรค์ล้ำเลิศจนน่าตกใจจริงๆ หลังจากรำพึงในใจแล้ว ทางด้านปรมาจารย์ข่วงก็ทำการใช้พลังจิตวิญญาณของตนนั้น กวาดเอาสมุนไพรชุดที่สองมาหลอมสกัดต่อ การหลอมสกัดโอสถโพอัคนียากซับซ้อนกว่าที่เสี่ยวเหยียนกับปรมาจารย์ข่วงคิดเอาไว้หลายเท่า ถ้าพินิจจากรูปการตอนนี้คิดว่ากว่าจะหลอมสำเร็จต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสิบวัน การหลอมสร้างโอสถเป็นเวลาสิบวันนั้น สิ้นเปลืองพลังจิตวิญญาณเป็นจำนวนมาก และยังต้องแบ่งสมาธิอีกส่วนหนึ่งไปป้องกันเพลิงวิสูตรเก้ามังกรไม่ให้เผาไหม้ตนเอง ในส่วนตรงนี้ต้องบอกว่าเสี่ยวเหยียนนั้นสบายกว่าปรมาจารย์ข่วงอย่างมาก ปรมาจารย์ข่วงหลอมประสานถึงชุดที่ห้าก็ส่อแววว่าจะหมดแรง แต่โชคดีที่เขาเตรียมโอสถสำหรับฟื้นฟูร่างกายและจิตวิญญาณเอาไว้ จึงสามารถยืนหยัดต่อไปได้ หลังจากนั้นสมุนไพรมากมายที่ลอยอยู่กลางอากาศก็ตกสู่เตากันอย่างไหลลื่น ไม่ช้าก็ผ่านไปแล้วเนี่ยเจ็ดวันเต็มๆ ทั้งสามคนที่อยู่บนแท่นนั้นกลับไม่มีใครเคลื่อนไหวแม้แต่นิดเดียว เพียงแค่นั่งขัดสมาธิทำการจดจ่ออยู่กับเตากันเท่านั้น ตอนนี้ปรากฏเพียงแค่กลิ่นหอมโชยออกมาจากบริเวณดังกล่าว บริเวณแท่นยกสูง เราปรมาจารย์ปรุงยาทั้งหลายต่างจ้องมองเสี่ยวเหยียนที่สามารถยืนหยัดมาได้ถึงเจ็ดวัน โดยไม่มีความเหนื่อยล้ามากมายนัก พวกเขาเองตอนนี้ไม่มีใครกล้าเหยียดหยามเสี่ยวเหยียนแม้แต่นิดเดียว พวกเขารู้ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นพวกเขาเอง รับรองว่าไม่สามารถยืนหยัดได้แบบเสี่ยวเหยียนแน่นอน เหยียนเสี่ยวคนนี้หากข้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นนักปรุงโอสถระดับเจ็ด จู่ๆก็มีนักปรุงโอสถคนหนึ่งพูดขึ้นมา พอได้ยินคำพูดนี้ ทุกคนในกลุ่มกลับรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก พวกเขาฝึกปรือเป็นแรมปีกว่าจะถึงระดับนี้ได้ แต่ตอนนี้เด็กหนุ่มที่มีอายุเพียงยี่สิบกว่าๆกับก้าวล้ำหน้าพวกเขาไปแล้ว ปรมาจารย์โม่ที่ได้ยินแบบนั้นใบหน้าก็เริ่มอับเฉาเหมือนกับว่าจะแก่ชรามากกว่าเดิมเสียอีก ขอบสนามทางขั้วเอ๋อจ้องมองการปรุงโอสถด้วยใจจดใจจ่อของนาง เวลานี้การหลอมสร้างโอสถสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว นางภาวนาว่าอย่าให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเลย ในที่สุดเวลาก็ผ่านล่วงเลยด้วยความเร็ว ภายใต้การเฝ้ารอของผู้คนหนึ่งวันก็ผ่านไป การหลอมสร้างโอสถในที่สุดก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เหนือแท่นศิลาตอนนี้ เหล่าบรรดาสมุนไพรมากมายที่ลอยอยู่เหนือเตากันถูกยัดใส่เข้าเตากันจนหมดแล้วอุณหภูมิจากเตากันนั้นร้อนแรงเป็นอย่างมากกลางเตากันตอนนี้มังกรเพลิงเก้าตัวแผ่คำรามออกมาพร้อมกับปลดปล่อยอุณหภูมิที่ร้อนแรงไม่หยุดสีหน้าของพวกเสี่ยวเหยียนสามคนจริงจังเป็นอย่างมากถ้าพวกเขาไม่สามารถผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปได้เท่ากับว่าการหลอมสร้างโอสถครั้งนี้จะล้มเหลว ท่านทั้งสองเราผู้เฒ่าหลอมสกัดสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยการหลอมประสานถัดจากนี้ขึ้นอยู่กับพวกท่านแล้ว ทางเจิ้นหันไปมองเสี่ยวเหยียน กับปรมาจารย์ห่วงหลังจากนั้นประสานมือบอกกล่าวได้ยินแบบนั้นปรมาจารย์ห่วงกับเสี่ยวเหยียนก็รวบรวมสมาธิทั้งหมดที่มีในตอนนี้จดจ่ออยู่กับขั้นตอนสุดท้ายในเตากันตอนนี้ กับปรากฏดวงแสงทั้งหมดแปดดวงดวงแสงเหล่านี้คือการหลอมประสานของตัวยากว่าร้อยชนิดและภารกิจต่อไปของเสี่ยวเหยียนก็คือหลอมประสานดวงแสงทั้งแปดดวงให้กลายเป็นโอสถ แต่หากเขาประสานไม่สำเร็จการหลอมสร้างโอสถคราวนี้จะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงพอนึกถึงจุดนี้เสี่ยวเหยียนก็กำมือแน่นต้องสำเร็จเท่านั้นห้ามผิดพลาดเป็นเด็ดขาดโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่างๆจะมา stream ให้ดูกันแล้วกันต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปที่ผมลงในช่วงเวลาอื่นที่ไม่ใช่เอ่อตีสามตีสี่ตีห้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องอื่นหรือเป็นคลิปการพูดคุยต่างๆนะครับขอเน้นย้ำไว้ในคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย